นด้วย มันอยู่แถวนี้แหละจะไม่ผิด โอ้วันนี้มานี่มานี่ มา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  มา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  เออ หมูเจอหมูแล้วแล้วตัวเดียวนะประเด็น มานี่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 พวกมานี่มานี่ มานี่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 เออมานี่มานี่ มานี่ เออมานี่ เอาแล้ววิ่งไปไหนแล้วอ่ะ ไปนู่นไปดิ เออนี่นี่แหละปั๊บปั๊บปั๊บ อ้ามันสโคปไปวะ โอเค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 ไม่น่าเอาตัวนี้มาเลย เออมันมามันมันเกลีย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 นเออ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีหน้ามองหน้าผมเนี่ย มันมันมันดูถูกผมมาด้วยแม่นะ มันมองหน้าแบบ ตายแล้วเหรอ ครั้งนี้ผมว่าผมจะกะไม่ตายแล้วเนี่ย ก็ยังตายอยู่ดีอะ เออช่วย การลงทุนย่อมมี เอ่อผลเสีย ไม่เราต้องลงทุนซะหน่อยนะ เราต้องลงทุน การ การลงทุนนะรู้นะเข้าใจไหม เลยมาลงทุนกันดีกว่านะ เนี่ยเดเมนเดเมนมันอยู่ตรงนี้วะปกติไม่เคยมาเลยนะเนี่ย นี่เองทะลุมิติกระเป๋าเนี่ย ก็ดี ได้มีเยอะๆผมต้องการ Ender Pearl Ender Pearl โอเคตอนนี้ผม เป็นพวกเดียวมันนะเรียกว่าเราสมัครสมาชิกเขาแล้วเขาจะไม่ทำร้ายเราอะนะ อุ๊ย นี่เราเป็นสมาชิกสมาชิกเดียวแล้วครอบครัวเดียว แล้วนะตอนนี้ผมเป็นครอบครัวแล้วผมไม่ใช่มนุษย์นะ เป็นหมู เพราะผมคือหมูนะ เราเป็นพวกเดียวกันแล้วพวกอย่ามากัดการผม เรื่องนี้ที่ผมมีสิ่งนี้ไปเลย อะ ที่ไหนแล้วเนี่ย นี่ผมอยู่ไหนวะเนี่ย เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคโอเครีบไปเลยนะเนื่องจากว่าไอ้พวกนี้มันเดินไม่เป็นที่เป็นทางนะเรียกว่าตีต้องขยับไม่งั้นไม่อุ้ม ไม่ออกกำลังกายนะ เขาต้องออกกำลังกายเพราะว่าเนี่ยจะเขากินเยอะไปหน่อย อืม เจอแล้วนี่พวก ไม่ได้เจอนานเลยนะ เจอมากี่วีเนี่ย แต่รู้อะไรเปล่าพี่มาไหน พี่พี่มานี่มานี่พี่มานี่มานี่ผมผมไม่ได้ให้ผมพี่ชาย มาเทรดกันดีกว่าแล้วมาทำธุรกิจ กันดีกว่านะธุรกิจแสนหอมนะ เรียกว่าธุรกิจนี้คุณพี่ต้องชอบบ้างแน่ๆ เดี๋ยวผมก็ชอบเหมือนกัน เออ มานี่หน่อย จะมือดื้ออะไรตรงนั้นมานี่ เออนั่นแหละนั่นแหละพี่คนนั้นชอบแน่ๆกินเงินมันหอมงานใช่ไหม เรียกว่ากินเงินมันหอมหวานนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่ทำร้ายผมไปแล้ว ผมก็ให้อภัยนะครับเนื่องจากเขาทำร้ายผม เขาอาจจะเล่นว่าผมเป็นคนร้ายไม่ดีไม่ร้ายก็ได้ มานี่มานี่พี่มานี่มานี่มานี่ ผมไม่ได้จะมาปรึกษาหน่อยพี่ รู้เกี่ยวกับเงินทองใช่ไหม ผมพาพี่ไปสถานที่ลึกลับนะ อย่างนี้เลยล่ะ ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อนเงินมันหอมหวานเฮ้ยมานี่มานี่ เออก็เดินเป็นนี่ไม่ใช่ตรงนี้คนละทางพี่ สวยละสวยละ เขาง้างแล้วว่ะ แล้วเขาง้าง ทำไรล่ะ หนีดีรออะไรอ่ะแต่ แต่ขอ โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ อ่า ไม่ต้องงอก็ได้เฮ้ย Enderman ทำไรอ่ะ เป็นทำไรนะพวก ไม่ต้องงอหมวกก็ได้ ใจว่ะ พี่เข้ามาได้ไงวะ เรายังไม่ให้อะไรเลยนะ ผมผมเนี่ยผมปิดนิดแล้วอ่ะต้องง้อแหละดูทรงนี้ แล้วเขาเป็นอะไรกันในนี่ปะเนี่ย พี่เขาทำไมชอบมาตรงนี้บ่อยจังเลย ชอบเหรอ บ้านบ้านนั่น มานี่นี่สร้างบ้านใหม่ให้ นี่ไม่ต้องกลัว คนเรา เฮ้ย พี่ผม